สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่อง YouTube ชายกลางพลัดถิ่นนะครับ ก็วันนี้จะมาพูดคุยนะครับกับเจ้าวีโก้แชมป์นะครับ หลังจากที่ซื้อมือสองมาได้ประมาณสักสองเดือนนะครับ ก็วิ่งไปประมาณสัก สองพัน กว่ากิโลแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาพูดคุยให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซื้อมือสองมานะครับวันนี้เป็นรถวีโก้แชมป์ปีสิบสี่นะครับ วี เอ็น นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ อย่างที่ทุกคนได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็ซื้อมาในราคานะครับ สามแสน นะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ห้องเครื่องนะครับ อันนี้ไม่ได้ล้างนะครับ หลังจากเราซื้อมาประมาณได้สองเดือนนะครับ ก็ทำอะไรไปบ้างนะครับ วันนี้ก็มีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเกียร์เฟืองท้าย โดนไป สามพัน นะครับ นี่ครับ แล้วก็มีอุด อ่า อะไรล่ะเขาเรียกสายระบายไอนะครับ ต่อสายระบายไอลงพื้นนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับทุกคน มันจะมืดๆหน่อยนะครับ อ่าครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแสงให้ดูนะครับ ห้องเครื่องก็จะเลอะหน่อยนะครับ ไม่ค่อยได้ล้าง มีต่อสายระบายไอนะครับ ของสายระบายไอของผมจะต่อแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ท่านผู้ชมนะครับ ข้างในนะครับ แล้วก็รัดใส่กับท่อแอร์เลยนะครับ ได้ปล่อยลงพื้นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนท่อตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้ถอดออกนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ถอดนะครับ เนี่ยผมจะเอาจุก จุกก็คือจุกอย่าอยู่ที่เดิมเลยนะครับ ผมเอาจุกครอบปลายไว้ ก็คือสวม สวมปลายตัวนี้ไว้ ปกติท่อตัวนี้มันจะ มันจะมีท่อพลาสติกวนออกมาจากตัวนั้น แล้วก็มาเข้ากับตัวนี้นะครับ แต่ผมถอดออก แล้วก็เอาที่เขาแถมมากับตัวนี้อุดไว้นะครับ ปกติก็จะอุดตรงนี้นะครับ สวมรัดตรงนี้แต่ผมไม่ได้ถอดนะครับ ก็คือปล่อยไว้เดิมๆนะครับ ก็อุดโตตรงปลายเอานะครับ ก็ไม่มีอะไรครับสำหรับใครหาอยู่นะครับ เจ้าวีโก้แชมป์ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ดีครับ ใช้ดีก็น้ำมันก็ไม่ถือว่าเปลืองเท่าไหร่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเราขับนะครับ ถ้าขับธรรมดาก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ถ้าขับทางไกลอย่างเงี้ยผมว่าประหยัดใช้ได้อยู่นะครับ ตัววีโก้แชมป์ วี เอ็น นะครับ ตัวนี้ยูโรสี่นะครับ อี จี อาร์ ยังไม่ได้อุดนะครับ เดิมๆนะครับ เห็นเพื่อนๆบอกว่าตัวนี้ถ้าอุดแล้วไฟโชว์นะครับ อันนี้ยังเดิมๆอยู่นะครับ ยังไม่ได้อุดนะครับ เดี๋ยวรอถอดล้างอุดทีเดียวนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับใครที่หาอยู่ก็ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ จากครั้งก่อนที่รีวิวไปก็คือผมขับ Isuzu นะครับครั้งก่อน ครับเป็น Isuzu สองพันห้า เกียร์ธรรมดานะครับ นี้เปลี่ยนมาเกียร์ออโต้สบายขึ้นเยอะนะครับ นี่ครับภายใน ก็จะสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ เปลี่ยนจากเกียร์ธรรมดามาเป็นเกียร์ออโต้ แต่ ของวีโก้ก็จะช่วงล่างก็จะ รู้สึกมันจะเด้งๆหน่อยนะครับ อันนี้ยังล้อเดิมๆนะครับ เดิมๆไม่ทำอะไรเลยนะครับ ล้อเดิมกว่าสิบเจ็ดนะครับ อันนี้ก็คือโรงจอดรถนะครับ ที่หอพักนะครับ ก็จะมีเฉพาะโตโยต้ากับอีซูซุนะครับ ประมาณนี้นะครับที่จอดรถ อันนี้จอดฟรีนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ ครับ มาบอกในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่มองหาวีโก้แชมป์ใช้งานอยู่ก็ สำหรับผมถือถือว่าโอเคนะครับ ก็ไม่อืดเท่าไหร่นะครับ กับเกียร์ออโต้ก็ถือว่า เพียงพอต่อการใช้งานนะครับ เครื่องตัวนี้ น้ำมันก็โอเครับได้นะครับ ก็ไม่ถือว่ากินไม่ถือว่าประหยัดนะครับ ก็อยู่กลางๆนะครับ ขึ้นอยู่กับเราการขับขี่ของแต่ละบุคคลนะครับ แต่ส่วนเครื่องนี้จะทนไหมก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับ อันนี้ซื้อมาไม่ เก้าหมื่นกว่าโลนะครับ ไม่รู้ว่ากอไม่กอนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าผมดูไม่เป็นนะครับ เขาบอกว่าไม่เก้าหมื่นผมก็อ่ะเก้าหมื่นก็เก้าหมื่นนะครับ แต่รถผมไม่ค่อยได้ล้างห้องเครื่องนะครับ ขับอย่างเดียว แต่รถมีโดนมานะครับคันนี้ โดนซ้ายมานะครับ แก้มซ้าย เพราะว่าน็อตขยับนะครับ ดู โดนฝั่งนี้มานะครับเนี่ยดูฝากระโปรงก็รู้นะครับ รอยทำสีมาครับ แต่ก็ผมไม่ซีเรียสนะครับ ก็คือเรารับได้นะครับ เรารับได้ครับ ไม่ภายนอกไม่ซีเรียสครับ เดี๋ยวผมเคลมประกันใหม่ ไม่มีปัญหาครับ ขอให้เครื่องดีครับ แต่เครื่องก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับการที่ใช้งานมา ก็เคยทดสอบความเร็วอยู่ก็ร้อยเจ็ดสิบนะครับ ได้อยู่ ก็ น่าจะได้ร้อยแปดสิบอยู่นะครับ เพราะว่ายังไม่สุดนะครับ ก็กลัวก่อนนะครับ เพราะว่าช่วงล่างมันวิววิวยังไงไม่รู้ นะสำหรับใครที่กำลังมองหาวีโก้แชมป์นะครับ ก็แนะนำได้ครับไม่ผิดหวังครับสำหรับใครที่งบน้อยนะครับ ส่วนใครมีงบเยอะก็เป็นป้ายแดงไปเลยนะครับจะได้สบายใจนะครับ สำหรับผมงบน้อยนะครับเอาเท่านี้ก่อนนะครับ ใช้ดีครับใช้ดี ถือว่าโอเคครับ สำหรับใครหาอยู่ไม่ผิดหวังนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ